สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาเอาหางออกหน้าพี่น้องเลย ป้าการเช้าก็งามเลยพี่น้อง งามถึงกะงามถึงเขางามถึงหญ้า หญ้าก็กระดักกระดอแท้อันนี้นะ โอ้ยเอ็มเอ้ยมึงอย่าลกหลายได้ลูก แม่นมัดบ่ทันได้ <laughs> บิ๊กเอ็มมาแล้วโลการับจ้างพี่น้องเอ้ยมันนี่ โอ้ยกามันคือหลายตายแท้อันนี้นะ กา กาครับผู้ลกน้ำลังผู้ตกน้ำลังยังงามกว่านี้
ตาจะเบะ
ยอดกระต่ายพอยอดบ่เนี่ย
โอ้แตกงาม
หลาย บัดนี้ผัดบ่มีหอดอันนั้นซ้ำน้ำก็บ่มี เฮ้ย
หะกะยาว
กูสิได้พอซองหมัดบ่ได้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ฮะสิมาโลการับจ้าง
เอา
สาวพี่น้อง คือสิจูบน้ำใส่กับบ่จูบ
บ่มีจัก
อุ้ย
จักไปเอาไป
พาไป บ่ฮู้จักติบ่นอนก็สิให้ฝัน
เอาหนาในเฮือนก็ว่ามันยกงานอยู่นะพวกที่ว่า
บ่ถ้ามีน้ำมันก็สิง่ายกว่านี้
มาเช้า
ยิงกับล้าวออกน้ำนะทางบ่า
อันนี้บ่มีน้ำบ่มีในมันก็ปูดปะปูดปะก็อยู่
เตะนี่เด้ว่ามันจะบ่เปื้อนดีเด้
ใช่ของเอ็มน่ะ บ่เอ็ม บ่ คือกองใหญ่ใช่ห้างมึงน่ะ <laughs> บิ๊กเอ็มมา โลการับจ้างแต่เช้าๆบ่ยังบ่ได้จักสิทธิ์ <laughs> กระดักกระดอเด้ออันนี้กูละว่าสิมามัดเอามัดเอาแล้วมึงเลยยังบ่ได้จักสิทธิ์อยู่
เป็นกองมัด
แล้วนี่
มันบ่เห็ดฮักบ่เท่าบุญหัว
ไปดีเลยไหม มาโลการับจ้าง
มาลบนี่
ปูกระปูกระเปะก็เขาก็ได้สำนักวันนะ สมาชิกของเพิ่น บ่แล้วดอกตานี่กับมันนี่นะ เบิ่งคักเลย
ว้ายหัวเขาเบาไหลแอะ
เหมือนว่าตัวเองบ่น่ะ
โอ้เลยหัวเขาได้เขาตัวแต่หัวตัวเขา มาบ่ลง
ขุดก็ยังไทยบ่แล้วยังไทยได้เท่านี้
ยังเป็นใช้บ่แล้วมาเพิ่นยังบ่แล้ว หนาก็ได้
คือว่าดอกกาสองตาหนึ่งดำในนั้นในหลุมนี่ก็พอแห้งเลย
เออดำแต่ในหลุมนี่แหละคันหมดกัน มันตัวนั้นมันก็พอดำแต่พอดำหมดมันก็ยาวตัวนั้นก็ดี
อย่าไปผ่าได้ลูก
พี่น้องเอ้ยกล้าขี้ลายนี่นึกว่า
เอาคนขี้หลายตก <laughs>
มันคนงามคือเขา
คนขี้หลายตกก็ขี้หลาย มาพี่น้องมาลกการับจ้างมานี่
เจมิวกา
หาเงินซื้อบัตรเติมเงินก่อน ลงคลิปเนาะ
เจมิวก็สิขึ้นรถมื้อนี้
โอ้สิมาดำนาบ่ โอ้มีคนดำนาพุ่นนะ ก็ดีแล้ว เบิ่งละเบิ่งผู้ไปไหมมากินอันขาวน้ำพอจะไป
เนาะ
กับอิหยังแม่
หมดเดือนนั่นแหละที่โควิดแม่
ยัง
สอบถามให้เขาแน่เขาเมื่อเขาเอาเงินบ่หัวเขาจักเด้อว่ะ
เขาเอาได้พี่เขาเอาเสื่อง
บ่
อันนี้เมื่อมาแล่นเมื่อนี่
คันมีแล้วเอาเข่าท้องเครื่อง
แต่ไม่ได้เบิ่งมือคิดลูกกาลงเบิ่งนี่
เขาบอกคน
มันม่วนสำไรชุบ
คันน้ำกระต้นกระโต้กระเป๋านะเอาเบิร์ดมีเท่าไรเอาเบิร์ด
เนี่ย
เงินนั่น
สิโทรบอกมันแล้วสามีนะ
อืม
ให้มันเชื่องซะนะ แล้วจะมาเอาอะไรมาหัก
เอาเบิร์ดอันอีลำกับพัวนะลูกชาวช่วยนั่นมือเขาเมื่อปลูกต้นไม้นะเขามาหอดเด้
มีบัตรมีเบอร์ก็เอาบ่
เล็บ มีแยกอันเอาเบิร์ด
เออตำรวจไทยไหน
เออแยก อีลามก็พัวนะแยกมาเลยคนทงได้เอาเบิร์ดของทั้งผัวทั้งเมีย
มันก็จะเป็นบางคนบ่จัก
อันชาวมานมานะก็เงิน 10,000 10,000กระจกเอาเบิร์ดพีในกระเป๋าน่ะ
โอ้ยมันก็สิแบบเขาถือคุกแล้ว ถือคุกถือจับเขายังเอาเบิดได้เงิน
เอาเบิร์ด
เออ
เขาให้เอาใส่ท้องเครื่องเขาบอกต่อๆกันมาน่ะชาวสูตรว่า
อืม
ชาวมานน่ะก็10,000ผัวเอาใส่กระเป๋านี่กระจกเอาเบิร์ด
ก็อาจจะขี่คือขี่หลายแท้ซะ
บ่เอาแต่โทรศัพท์เงินน่ะเอาจนเบิร์ดมีเท่าไรก็เอาเบิร์ดถ้ามี500ก็เอา500
เลยคือแม่อิ้วคือบ่เอาน้ำไปใส่นะ
ลบม่วนค่ะ
ให้เราเอายังว่าคืนเขาว่าจักไอ้ป่องเอาไป
เออ แน่กัน พอได้สิได้กะใช่นะ
ว่ายังไปค้นคว้าหาจักอยู่เดียวนะ
เออ เออไม่น้ำก็แควกปะแล้วป้าด
เจ้าโทมันยังป้าคืนนี่ เมืองนาง นางอันนั้นนะ
โอ้ย
บ่แล้วนางอัน นางอีช่างก็ดอกกินจันนะบ่
อืม
ม่วนได้ป้าเขาเบิ่งในโทรศัพท์
คืนนี้ลืมเบิ่ง เขามักเบิ่งในนางเรื่อง
บ่ มันม่วนเนาะนางเอกอัน โจรนะฮะโจรอยู่เห็นเนี่ย กับนางอันนางวันพุธวันเสาร์น่ะบ่ได้ได้นะ ผ้าเหาะผ้าด่างก็สิเป็นอย่างอื่น เขาคนนะ
เขาคนในจังหวัดฉางหมวดเนาะ
งามนางเอก
บ่เบิ่งอันนี้บ่มัก
เขาคนไปเป็นนางเอกอีนาใหญ่ๆนี่เนี่ยอีเนี่ยอาลิ
คือบริญญาเท่านั้นขนาดบอก
แค่มาถึงจะคุย
มันมีน้ำให้กินงานหนักก็ง่ายหนัก
มันน่าง่ายอะไรยี่มาลงมาลงมาท่านว่าง่ายก็ได้
โอ้ยกูจะตื่นมาแล้วบรินั่งในเช้ากูเมื่อยเลย
เนี่ย
โอ้ก็ได้กระดอกโผล่นี่
ถ้าเราเมากันนั่งก็เศร้าที่ไปยืนอยู่นะ
ลูกกาก็ม่วนม่วนมานี่ก็ดิ ม่วนเกินยังบ่ได้จังหมัด <laughs> สิได้บัตรเติมเงินพอบัตรอยู่บ่
ถ้าเราบอกไอ้เฮ้ยอีแม่จะไปลกกะ มาเด้อเฮา100ก็เฮาอยู่ มันย่อร้อยคือว่า
ได้บัตรเติมเงินพอบัตรอยู่บ่
เอาจักได้ใช้ยังไงนั่น
เสียงและ
เทื่อแรกแห้งมานของปีพี่น้องเอ้ยมาโลการับจ้างเนาะ
มาเลยมาแล้วบ่ไหวอยู่ซั่นขอบออก เฮ้ยได้จังหวะอย่างนั้นให้มันโปรดว่าซั่น โอ้ยก็ได้น้ำขึ้นใส่ว่ะ บ่ไหว เขาบ่เคยเห็นเนาะ
เขาเจ้าไปเอาจักโอ๊ย บ่ไหวพี่นะ
เออเป็นบ้าพ่อจังว่านั่นน่ะนะ
อ่ะเราเอาเสียจักไป
เอาหัวจัก
บ่ไหวมาเอาจัก
หญ้ากับพ่อหญ้าเฮ้ยลกเสียโลกเลยเจ้า
ว่านั่นพ่ออีพ่อจะพาตั้งแต่กลางคืน
โอ้ยกูบ่พามานี่
คือบ่พามันมาซั่น
หากบ่ได้พาแล้วหากว่า อันเล่าให้ไปลกแต่เด็กบ่เฮยแต่เด็กก็ได้บ่เฮยสิว่าโทรมาถาม
แม่
เออเจ้าจะไปเด็กไปเดือนก็แล้วแต่เจ้าแล้วค่ะ มาแล้วเพราะว่าไก่พันธุ์กิตกะเซลยังบ่เลย
<laughs> เด็กโพดเลย
ปวดแห้งนอนบ่หลับมารับตอนค่ำแจ้ง
เอ้าบ่แต่เฮาคำพอว่าอยู่ จนให้โทรมาถามเรา ที่เพิ่นสิใช้หุดนะ
ก็ว่าเอาฟังแหน่
เจ้าผู้ลกไว้ว่าสิเอาเจ้าไปลก
ปวดที่แล้ว
ไว้ก็แม่นบ่ได้มาลุกเลย หุดหน้าซะก่อน กะกับพ่อดำ หน้าชีวิตปลาบ่ดำ
มาอีมันจะเห็นไปดำหน้าเนาะ
ไผ
มาอ้อยนะ
ไปดำหน้าไผ
ไปดำหน้าบ้านอันนั้นแหละ
ฮะ
กะยองอะ
บ้านหัวกระยองนั่นแหละ
ลกกะได้
โอ้ย บ่อ้อยไหน
ลกกะได้มานี่นะ
แล้วสีดำเลย
บ้านหัวกะยองน่ะลกกะ
เออ
เครื่องลบเครื่องดำ
บ่
ดำ
สิแม่นไปดำซะ
ปวดแล้วนั่นกินข้าวแล้วมีแต่ปลาอ้อยมีแต่เอื้อยอ้อยกับลุงอ้อยกับอัน ตาสัก
จะจ่อยได้มาหาโลอันขับรถมาหาโลเอา
เครื่องลบเครื่องดำ
เขาประกูดเขาปะนี่นะไปอันลก
โอ้ย
กินใส่กูนี่แหละ
เฮ้ยว่าสันเขาโลกกามาละพันจะคือบ่ไปหัวเป็นบ้าบ่ เขาบ่สิจ้าเขาบ่ชวน
นั่นเองมาชวนเขา ที่นะเขาอีปนี่เขาประกวดก็มาลบที่แหละ หรือว่านี้
มัดละพัน
เออแบบนี้นะเอ็นว่าเขาจ้างบัตรละพัน
อืม ทำไมพี่น้ามีอิวโทรเอากับคนมากเนาะ ก็ไปมากับพัน
ไปมาไล่แล้วเว้ย ที่ท้องก็ยังไป ที่ท้องประดับดำหน้ามั้ง
เขาอันเขาอีใบอีหม่อนกับไป คือว่าโลกาน่ะก็เอาสองสามคนพวกนั้นแหละ แต่อันนี้ก็ดำนา
กะอันเช้านี่ บ่สมเป็นกะอันนั้นสักที
เป็นกะอันเป็นหัวไปบ่
บ่สมการ
เจ้าผู้บริตกต่ำบ่
กะแท้ๆมันบ่ได้หัวปีได้มันก็พ่อเดือนแล้วบ่นี่นะ
ปีเฮามาโลกปีนะก็คืองามเนาะ ตัวละกะเขาสูงอันนี้กะเขาหยาบๆนะ
ข้าวหอมเพิ่นน่ะแต่ว่าอันขาวเพิ่นน่ะ
เขาปานี่เออ
ขาวๆนั่นแหละอันนี้ เดี๋ยวบ่สามารถไว้เด้ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮา มาเบิ่ง แม่สลามัดกะพี่น้อง เป็นจังได จังมัดเลย อันนี้มัดกะข่อย
ตัวนี้ของมึงของมึงวะ
ห้องยากองอัน ได้แต่นี่ได้2 4 6
แล้วมาถ่ายตัวเด็กๆให้เด้
10 12โอ้ยเฮ้ยเบิ่งจังมัดก่อนนี่2 4 6 8 10 12 โอ้14หมัดเฮาก็ได้31หมัดเลยเด้อพี่น้องเบิ่ง
เด็กๆน่ะก็ได้ผู้ละ 10
<laughs> ครึ่งมือ
เอา กูแห่งของกูท่านได้หมัดแล้ววะน่ะ ยังหมัดให้ลูกสมุนอยู่เนี่ย
ครึ่งมือเลยพี่น้อง เฮาก็ได้31หมัดถ้าได้จักบาทเฮ้ย
31หมัดก็ได้60 62บาทเลย
โอ้พี่น้อง เฮาก็ได้บัตรเติมเงิน2ใบ
ได้หลายเท่เลย62บาท
เฮาก็ได้โอ้ย60เหาะได้แล้วบัตรเติมเงิน2ใบนะ
ได้เลย60บาท60บาทก็19,000ให้
ยังบ่ได้2ใบ
เอาก็2บาททันดิ
<laughs> 500กีบ
ยังบ่ได้ยังบ่จุบ
ยังบ่ได้2ใบพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จุบ2 ใบ
โอ้ย เบิดมือสิได้บ่พอ3ใบขนาดนี้
อันนี้ได้หาก็ได้14หมัดดอกอันนี้
<laughs> เมื่อยลอยเลย
หมอปูน่ะได้17หมอเปะหมัด
เบิดมือสิได้บ่ว่าอันใดบ่อันตอนแรกก็สิได้บ่อีกบ่อันพออัน30เพราะมันง่ายสิได้อยู่
30ก็พอดีได้60หมัดวะ แต่ค่ายุสิได้60กูเวียน
อ้าวก็นำลูกน้องสำลีกิกอก เก็บไปนำเรื่อยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบิด
น้องกอกนี่เลยเนาะ
ใกล้สิเบิดตาแล้วแหละพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิเบิดตาแล้ว
เป็นปุ่ม
เอาขึ้นเอาขึ้นค่าส่งนะ สบายแล้วเนาะ
ไหลง่วง
พี่แผลตั้งนะ ปูแป้งใส่กรุ๊ปอีกได้ <laughs> ใส่กรุ๊ปอีกได้นะ
ตีน้ำเจ้าของสูง
คน คนร้ายกว่ากะเฉพาะจังหวัดแล้วตาไว้ <laughs> คนร้ายกว่ากะอีก
ปีแล้วอีเปิ้ลมันขยองน้ำหน้าไว้
หมัดละ2 บาทพี่น้อง อาโลกาอยู่ประเทศอยู่ บ้านเฮา บางบอนกะหมัดละ1,000 กีบ 4 บาทเนาะ ก็แล้วแต่เป็นบางบอนอันนี้เฮามาซอยนะสาวเฮา
มันถือเหรอ
ลุยไปลุยโห
สุดยอดจอมเก่งเสื้อเหลือง
สู้สู้ติ สีเหลืองสู้สู้
สีเหลืองสีแดง
<laughs> หาเงินขาขนมปูแป้งกันเลย <laughs> เตะที่ละหน่อยที่ละ แยกออกที่ละหน่อย เพลงบักเอ็มมาแล้ว มึงเสียมันดีก็เฮามันก็บ่ดีได้บักเอ็ม <laughs> นี่ก็ค่ำนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเมื่อแล้วเพราะว่าเฮือนเฮาอยู่ไกล ให้ก็เจ้าผู้อยู่ใกล้เอาซะ <laughs> เอาได้3 วัดเลย <laughs> มื้อนี้ก็ ผลสรุปของการนั่นโลกาของเฮาก็ได้70 มัดพี่น้อง ได้140 บาท สำหรับคลิปนี้ก็จะอำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง โลการับจ้าง ครั้งแรกของปี กากะหยาบหยาบพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย